มาแล้วนะคะ Bonjour Bonsoir ในคลิปนี้เรามาฝึกทำแบบฝึกหัดกันดีไหมคะ ทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับคำนำหน้าคำนามที่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ ในภาษาฝรั่งเศสเราก็จะอ่านว่า les articles définis นะคะ ก็จะมี le la les แล้วก็ l apostrophe นะคะ เหล่านี้คือคำนำหน้าคำนามที่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัด ถ้าเกิดว่าคำนามนั้นเป็นเพศหญิงนะคะ เราก็จะใช้ ลาค่ะ พี่ตี๋มีตัวอย่างนะคะคำศัพท์ที่ขึ้นต้นที่เราจะใช้ ลานะคะ อย่างเช่นคำว่า la tasse la tasse ก็คือแก้วกาแฟ la maison บ้าน la poste ที่ทำการไปรษณีย์ la banque ธนาคาร la pharmacie ร้านขายยา la place สถานที่ la chambre ห้องนอน la montagne ภูเขา la rivière แม่น้ำ la rue ถนนนะคะ หรือจะใช้ la route la gare สถานีรถไฟนะคะ อันนี้ก็เป็นคำนามเพศหญิงที่เราจะใช้ลานะคะ ต่อไปถ้าเป็นคำนามเพศชายนะคะ เราก็จะใช้ le le อย่างเช่น le musée พิพิธภัณฑ์ le parc สวนสาธารณะ le cinéma โรงภาพยนตร์ le magasin ร้านค้า Le carrefour สี่แยก Le salon ห้องนั่งเล่น Le lac ทะเลสาบ Le bateau เรือ Le train รถไฟ Le bus รถประจำทางค่ะ อันนี้ก็เป็นคำนามเพศชายที่เราจะใช้ le นะคะ ถ้าเป็นคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ เราก็จะใช้ l apostrophe นะคะ อ่ะสระมีอะไรบ้าง R E I O U Y นะคะ เราก็จะใช้ l apostrophe ยกตัวอย่างนะคะ L'année ปีนะคะ L'armoire ตู้เสื้อผ้า L'avion l'avion เครื่องบิน L'arbre ต้นไม้ L'ambassade สถานทูตนะคะ สถานทูตสะกดด้วยทอทหารนะคะ ไม่ใช้ทอนางมันโทค่ะ L'eau น้ำ L'école โรงเรียน L'escalier L'escalier บันไดนะคะ L'infirmerie L'infirmerie อันนี้ก็คือห้องพยาบาล L'imprimerie อันนี้แปลว่าการพิมพ์หรือโรงพิมพ์นะคะ L'ordinateur L'ordinateur เครื่องคอมพิวเตอร์ L'hôpital โรงพยาบาล L'hôtel โรงแรม L'homme ผู้ชายนะคะ L'université มหาวิทยาลัยค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ส่วนถ้าเป็นพหูพจน์เราก็ใช้ les แค่นั้นเองนะคะ พร้อมที่จะทำแบบฝึกหัดกันหรือยังคะ ง่ายๆนะคะ <laughs> แต่อ่านยากนิดหนึ่ง <laughs> ถ้าพร้อมแล้ว เรามาทำแบบฝึกหัดด้วยกันค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ โจทย์ก็คือ compléter les phrases avec le, la, les ou l apostrophe ก็คือ เติมคำลงในช่องว่างนะคะ ในรูปประโยคด้วย le, la, les หรือ l apostrophe ถ้าพร้อมแล้ว เรามาทำแบบฝึกหัดไปด้วยกันนะคะ ข้อที่ 1 Léonard habite à Paris. Il aime France. Peinture et cinéma. Léonard habite à Paris. Léonard นะคะ อาศัยอยู่ที่ปารีส Il aime เติมคำอะไรดีคะ Il aime la France นะคะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด peinture ใช้ la peinture นะคะ et cinéma cinéma เป็นเพศชายใช้ le cinéma นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคก็คือ Léonard habite à Paris. Il aime la France, la peinture et le cinéma ค่ะต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 Stefano est italien. Stefano เป็นชาวอิตาเลียนนะคะ Il aime ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด Italie ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด musique et ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด athlétisme <laughs> ก็คือสเตฟานโนเป็นชาวอิตาเลียน เขาชอบประเทศอิตาลีนะคะคำนี้เดาไม่ยากเนาะเพราะว่าเป็นคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ ใช้ L apostrophe นะคะ แล้วก็ musique เป็นคำนามเพศหญิงใช้ la musique et คำนี้นะคะ athlétisme แปลว่ากรีฑาคำนี้ก็เดาไม่ยากเพราะว่าขึ้นต้นด้วยสระ a นะคะ เพราะฉะนั้นใช้ L apostrophe ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ Sylvia est turque ก็คือซิลเวียเป็นชาวตุรกี Elle aime ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด danse หล่อนชอบเต้นรำนะคะ Et escalade คำว่า escalade ก็แปลว่าปีนเขาไต่เขานะคะ พอจะเดาได้ไหมคะว่าน่าจะใช้อะไร คำตอบก็คือ Sylvia est turque ซิลเวียเป็นชาวตุรกี Elle aime ใช้ la danse นะคะ เต้นรำ เต้นรำ danse เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ ใช้ la et คำนี้ก็ไม่ยากเนาะ เพราะว่า escalade ขึ้นต้นด้วยสระนะคะ ใช้ l apostrophe ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ <laughs> ไม่ยากเลยค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ Jean จะอ่านจองหรือจันแล้วแต่นะคะ นี่เป็นชื่อคนนะคะ Jean habite à Munich ก็คือจองเนี่ยอาศัยอยู่ที่เมืองมิวนิก Il aime ตึ๊ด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 คำนี้น่าจะเดากันได้นะคะ Allemagne นะคะ เขาชอบประเทศเยอรมันนะคะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด boxe boxe ก็คือการต่อยมวยนะคะ et basket เดาได้ไหมคะว่าน่าจะใช้อะไรนะคะอ่ะมาดูเฉลยนะคะ Jean habite à Munich ชองอาศัยอยู่ที่เมืองมิวนิก Il aime เขาชอบอันนี้ก็ใช้ L apostrophe นะคะเพราะว่า คำว่า Allemagne Allemagne ประเทศเยอรมันก็ใช้ L apostrophe นะคะเพราะว่าขึ้นต้นด้วย R นะคะ ส่วนคำว่า box ได้ไหมคะ เป็นคำนามเพศหญิงนะคะใช้ la ค่ะ la box et basket คำนี้ เป็นคำนามเพศชายใช้ le นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 อ่านว่า Jude est anglais ก็คือ Jude นะคะเป็นชาวอังกฤษ Il aime ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเขาชอบ film film นะคะ ก็คือเป็นภาพยนตร์นะคะ Américain et tennis ได้ไหมคะ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกลองเดาดูนะคะคำตอบก็คือ Jude est anglais Jude เป็นชาวอังกฤษนะคะ Il aime เขาชอบ ใช้ les นะคะใช้ les film ใช้ les les เพราะว่า film <laughs> film นะคะเป็น พหูพจน์นะคะเพราะว่ามีตัว s ข้างหลังนะคะ Américain et ใช้ le นะคะ le tennis เพราะว่าเทนนิสเป็นเพศชายใช้ le ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ทำผิดทำถูกกันหรือเปล่า เป็นเรื่องปกติพี่ตี๋อาจจะผิดก็ได้นะคะแต่ ถ้า ผิดถูกอย่างไรนะคะคอมเมนต์บอกพี่ตี๋ได้ที่ข้างล่างใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ก็คือว่า เรา ไม่ต้องกังวลนะคะว่าเราจะใช้ผิดใช้ถูกมันเป็นการทดสอบเป็น ประสบการณ์ แล้วก็ โดยส่วนตัวพี่ตี๋ ก็ใช้การจำนะคะใช้การจำแล้วก็การใช้บ่อยๆอะค่ะการใช้ le la les ยิ่งถ้าเราเจอคำศัพท์เยอะๆบางทีความผิดพลาดก็จะเยอะเพราะว่า ภาษาฝรั่งเศสนะคะ <laughs> แต่ไม่ต้องกลัวแต่ถ้าเกิดว่าเราจะสอบนะคะเราจะสอบก็คงต้องท่องอะค่ะคงต้องท่องนะคะท่องจำว่าคำนี้เป็นเพศหญิงเป็นเพศชายนะแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องกังวลค่ะพูดผิดพูดถูกพูดไปเลยนะคะแล้วก็คนฝรั่งเศสหรือคุณครูเขาก็จะแก้ไขให้เราบอกว่าคำนี้เป็นเพศหญิงนะคำนี้เป็นเพศชายนะ ค่ะ ส่วนจะสอบเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะอีกถ้าสอบจะเอาคะแนนอันนั้นต้องจริงจังละนะคะผิดถูกเป็นเรื่องของคะแนนไปแล้วนะคะจะสอบผ่านไม่ผ่านก็อยู่ที่เราฝึกฝนทบทวน เป็นประจำสม่ำเสมอค่ะเอาละค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้า รับชมแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรบอกพี่ตี๋ได้ที่ข้างล่างใต้คลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ ถ้าแคร์อย่าลืมกด Subscribe ให้กับมาดามตี๋วิซ่าบราโวด้วยนะคะ Merci et à bientôt à la prochaine.